หนทางพารวย หนทางพารวย
สนับสนุนโดยสำนักงานจังหวัดตาก สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนทางพารวย ช่วงหนทางพาเที่ยววันนี้ พาไปเที่ยวเขื่อนใหญ่ภูมิพล ขอพรพระเจ้าตากสินมหาราช ชมไม้กลายเป็นหินที่ยาวที่สุดในโลกที่จังหวัดตากค่ะ ธรรมชาติน่ายนภูมิพลเขื่อนใหญ่พระเจ้าตากเกรียงไกรเมืองไม้และป่างาม จังหวัดตากขึ้นชื่อเรื่องธรรมชาติและป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ทำให้มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติอยู่มากมายค่ะ ไม่ว่าคุณจะชอบเที่ยวแบบไหนมีครบจบที่จังหวัดตากเลยค่ะ มาเที่ยวจังหวัดตากไปเที่ยวเขื่อนภูมิพลกันก่อนค่ะ หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อเขื่อนของพ่อ เป็นเขื่อนคอนกรีตโค้งขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และเป็นอันดับ 8 ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยรัศมีความโค้ง 250 เมตร เมื่อขึ้นมาบริเวณสันเขื่อนจะเห็นวิวแม่น้ำปิงสวยๆแบบนี้เลยค่ะ และที่นี่ยังมีกิจกรรมล่องเรือชมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ เช่นเกาะวาเลนไทน์ใช้เวลา 20 นาทีก็ถึงแล้วนะคะเกาะที่ขึ้นชื่อเรื่องความรักเมื่อ 50 ปีก่อน มีคู่รักมาปลูกต้นตาลไว้ เพราะเชื่อว่าต้นตาลเป็นไม้ที่อายุยืน เหมือนกับความรักของทั้งสองคนค่ะ ทำให้มีคู่รักหลายๆ คู่เดินทางมาบอกรักกันที่เกาะแห่งนี้นะคะ ล่องเรือไปต่อกันที่วัดพระพุทธบาทดอยเขาหนามตั้งอยู่บนเกาะกลางน้ำ สามารถเดินขึ้นไปสักการะรอยพระพุทธบาทที่ศักดิ์สิทธิ์ค้นพบในปีพุทธศักราช 2490 ปัจจุบันได้สร้างมณฑป 5 ยอดครอบไว้ค่ะ และด้านนอกจะเห็นวิวแม่น้ำล้อมรอบแบบนี้เลยนะคะ
สถานที่อย่างนี้ เป็นที่สัปยะอย่างดี ผู้ใดอยากจะมาปฏิบัติธรรม มาท่องเที่ยวได้มาอธิษฐานจิตขอพรก็ได้สมมาปรารถนาแทบทุกคน ได้ขอเลื่อนตำแหน่งหรือบรรจุหรือการเข้าสอบอะไรเงี้ยรู้สึกว่าจะอธิษฐานได้สำเร็จนะ
และนี่คือวัดดังของจังหวัดตาก วัดพระบรมธาตุภายในวิหาร ประดิษฐานพระพุทธรูปปางสมาธิหลวงพ่อทันใจ ของที่นำมาถวายก็เป็นกล้วยค่ะ เพราะเชื่อว่าเมื่อมาขอพรจะประสบความสำเร็จง่ายๆ สมหวังรวดเร็ว ทันใจตามชื่อของท่านค่ะภายในวัดยังมีพระบรมธาตุเจดีย์สีทอง พระธาตุประจำปีเกิดของปีมะเมีย ที่จำลองมาจากพระมหาเจดีย์ชเวดากองของพม่า แนะนำให้กราบไหว้และเดินวน3 รอบเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ อีกหนึ่งสถานที่ที่ชาวตากให้ความเคารพศรัทธาเป็นอย่างมาก คือศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ศาลแห่งแรกของประเทศไทยที่สร้างขึ้น เพื่อเป็นอนุสรณ์ถึงพระองค์ท่าน และอยู่คู่จังหวัดตากมามากกว่า 70 ปี ภายในประดิษฐานองค์พระเจ้าตากสินมหาราช ในพระอิริยาบถกำลังประทับอยู่บนราชอาสน์อย่างสง่างาม ด้านหลังศาลมีรูปปั้นช้างศึก ม้าศึก และไก่ชนจำนวนมาก ที่ผู้คนนำมาถวาย หลังจากขอพรแล้วประสบความสำเร็จค่ะ
เมื่อมาผ่านเมืองตากหรือจะมาท่องเที่ยวเมืองตากก็จะต้องมาสักการะเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับคนที่มานับถือแล้วก็สำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาก็คือเรื่องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งทางราชการแล้วก็เรื่องอื่นๆเนี่ยทั่วไปได้หมดนะครับ
ใครชอบเที่ยวอุทยานแห่งชาติและกำลังสะสมตราประทับแบบนี้กันอยู่นะคะ จังหวัดตากมีอุทยานหลายแห่งที่น่าสนใจค่ะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยว 3 อุทยาน เดินทางง่ายๆ ไม่ไกลจากตัวเมืองค่ะ ไปที่อุทยานแห่งชาติดอยสอยมาลัยไม้กลายเป็นหินกันก่อนค่ะ ชมความ Amazing ไม้กลายเป็นหินที่ยาวที่สุดในโลก มีความยาวถึง 69.70 เมตร สูงเท่ากับตึก 20 ชั้นนะคะ มีอายุมากกว่า 120,000 ปี ได้รับการจดบันทึกสถิติโลกจาก Guinness World Records เมื่อปี 2565 ค่ะไม้กลายเป็นหินที่ค้นพบคือต้นทองบึ้งและมะค่าโมง เป็นซากฟอสซิลชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ โดยเกิดจากซากต้นไม้ที่ถูกแทนที่ด้วยน้ำบาดาล ซึ่งมีสารละลายของซิลิก้า และเกิดการตกตะกอนกลายสภาพเป็นหินอย่างช้าๆนั่นเองค่ะ และมาต่อกันที่อุทยานแห่งชาติลานสางค่ะ ที่นี่มีน้ำตกถึง 6 แห่งนะคะ แต่ที่นักท่องเที่ยวนิยมคือน้ำตกลานสางค่ะ สามารถเล่นน้ำได้ตลอดทั้งปี เส้นทางเดินไปน้ำตกก็สบายๆ ทางไม่ชันมาก เดินเลียบไปตามไหล่เขา ประมาณ 150 เมตรก็ถึงแล้วค่ะ น้ำตก 3 ชั้น สูง 40 เมตร บรรยากาศเงียบสงบ เงียบจนได้ยินเสียงของน้ำเลยค่ะ และใครหาที่แคมปิ้งที่ไปได้ตลอดทั้งปี ต้องมาที่อุทยานแห่งชาติตากสินมหาราช อยู่บนภูเขาสูงในจังหวัดตาก อากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ 20 องศา ภายในอุทยานมีลานกางเต็นท์ มีบ้านพักไว้บริการนักท่องเที่ยวหลายจุดค่ะ และพิเศษสุดต้องน้องธันวาเลยค่ะหมีควายตัวใหญ่กำพร้าที่เจ้าหน้าที่นำมาเลี้ยงดูตั้งแต่เด็ก ตอนนี้กลายเป็นขวัญใจของนักท่องเที่ยวไปแล้วค่ะ อีกหนึ่งไฮไลท์ของอุทยานคือเส้นทางศึกษาธรรมชาติต้นกระบากใหญ่ ลักษณะเป็นป่าดิบเขา มีพันไม้หายากนานาชนิด เส้นทางเดินลงเป็นเนินเขาค่อนข้างชัน ต้องค่อยๆเดินนะคะ ระยะทาง 400 เมตร ก็จะพบกับต้นกระบากใหญ่ อายุประมาณ 700 ปี วัดขนาดโดยรอบ 16 คนโอบเลยค่ะ หรือความยาวโดยรอบ 16 เมตร ความสูงจากพื้น 50 เมตร เป็นต้นกระบากที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แต่ช่วงนี้ต้นกระบากใหญ่ปิดอยู่นะคะ เพื่อฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติโดยจะเปิดให้เที่ยวได้ในวันที่ 1 กันยายนนี้ แต่ลานกางเต็นท์เปิดตลอดนะคะ สามารถติดต่อจองที่พักล่วงหน้าได้ที่อุทยานแห่งชาติตากสินมหาราชค่ะ กลับจากอุทยานตากสินมหาราชแวะตลาดดอยมูเซอร์กันค่ะ ซึ่งเป็นแหล่งรวมสินค้าเกษตรของชาวไทยภูเขา มีทั้งผักผลไม้ตามฤดูกาล ราคาไม่แพงค่ะ ยิ่งซื้อเยอะยิ่งถูก แถมได้ของดีของสดจากไร่เลยนะคะ นอกจากนี้ในตลาดยังมีพิพิธภัณฑ์ชาวไทยภูเขาที่รวบรวมสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันของชาวไทยภูเขาเผ่ามูเซอร์ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และมีสินค้าให้เลือกซื้อทั้งเสื้อผ้าและกระเป๋าสไตล์ชนเผ่า จากผ้าปักมือฝีมือชาวเขาค่ะ
ภาพรวมของการท่องเที่ยวตากก็ถือว่าเป็น เมืองที่มีความสมบูรณ์ทางธรรมชาติ บางท่านคิดว่าเมืองผ่าน แต่ว่าผ่านแล้วต้องพักนะคะ เพราะว่าเรามีที่พักที่หลากหลายที่จะให้นักท่องเที่ยวได้เลือกนะคะ แล้วก็ในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ รองรับนักท่องเที่ยว ถ้าตั้งใจแวะ เราจะมีอะไรหลายๆอย่างให้นักท่องเที่ยวได้เก็บความประทับใจนะคะ แล้วก็เป็นการท่องเที่ยวเพื่อการเรียนรู้ด้วยค่ะ
พักสักครู่นะคะ ช่วงหน้าพบกับเรื่องนี้ต้องแชร์ค่ะ
หนทางพารวย